อัานธรรมยังกับพาปติธานคาทายโยพนามาเสโุญญาติธานิกาตตาญญาณิกาตานิเมเอสันจภาคิโนุตุตตานันตตปมานกาตตตังไรไม่มีลิสุทธไม่มีประมาน โรงมีส่วนแห่งคุณที่ก้าประเจ้าได้ทำในบัคีและแห่งคุณอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเทปิยาคุณาวันตาจะมไมอังมาตาปิตาทโยนงเทตาเมจับปยาติตาวาอันเยมัจัสเวริโนสคือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีตลาดเหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัทจาลิทท่านเดียวกัสมิงเตภุมหาจัตุโยนิกา ปัเจเจกัจจตัวการาสังสารตาภาวาภเวกระทั่งลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันห้าขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกำลังต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทัน t ุเตทะยังเยจิมงนาปเจ้านันติเทวาเตสังม,มิเวทยุงสัตเหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองอเถิด่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสักเล่านั้นให้รู้มายาตินานุญญานังอนุโมทนาเอตุนาสัพเพสัตตาสัตตาอุนตุอเวราสุขชีวิโนเยมาปัทนจับปะโคตุเตซาสาติตตังสุภารอะเอติได้อนุโมท ารส่วนบุญที่ก้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสาทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจองถึงบทอันกเกษมข่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของขัดเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด